ท่านใดที่ฝันว่ามีคนเอาเด็กมายกให้เป็นบุตรหรือคลอดบุตรตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะต้องเสียของรักหรือเงินทองดังนั้นการเสี่ยงโชคของท่านไม่ค่อยดีมีแต่จะเสียเงินและทองท่านใดที่ฝันเห็นเบ็ดตกปลาหรือฝันว่าจับเข็มเบ็ด แต่ไม่ได้ตกปลาตามตำนาทำรายทาทักว่าลาบจะมาจากแดนไกลหรือญาติมิตรทางไกลจะมาหาเยี่ยมเยือนเลขเด่นที่น่าเสี่ยง6668 610 644 668 ท่านใดที่ฝันว่าเก็บเบาะหรือที่นอนเด็กเล็กได้หรือฝันเห็นเบาะมีทาโรล,ลอยมากลางน้ำตามตำราทํานายทาทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากผู้น้อยหรือคนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยดังนั้นในระยะนี้ดวงของท่านไม่ค่อยจะดีนักท่านใดที่ฝันเห็นเบี้ยหอยจำพวกที่คนในสมัยโบราณใช้เป็นเงินหรือซื้อขาย หรือเบี้ยจันร์ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับโชคลาภหรือจากการเสี่ยงโชคถ้าเป็นผู้ใหญ่จะได้รับของขวัญหรือรางวัลอันมีค่าเลขเด่นที่น่าเสี่ยง9598 595 698 699ความหมายของความฝันประจำวันนะครับ ความฝันที่คนเราฝันกันอยู่ทุกวันนั้นไม่ว่าเรื่องที่ฝันจะเกิดขึ้นกับผู้ฝันเพียงคนเดียวหากแต่ตามตำราโหราศาสตร์โบราณกล่าวไว้ว่าความฝันจะให้คุณหรือโทษแก่ใครนั้นสามารถแบ่งเป็นความฝันประจำวันอีกด้วยนะครับโดยแต่งเป็นบทกลอนดังนี้นะครับวันอาทิตย์เกิดนิมิตแก่ผู้ใดคนทั่วไป เป็นผู้ใดใช่คนฝันหากมีจิตเกิดนิมิตในวันจันทร์ทุกลาบนั้นได้ตรงวงวานมิตรวันอังคารได้เกิดฝันนั้นว่าแน่ได้แก่พ่อแม่เราเองเก่งไม่ผิดฝันวันพุธได้บุตรภรรยาชิดสมดังจิตที่คิดฝันนั้นแน่นอน ฝันวันพฤหัอสอัศจรรย์เข้าฝันสู่ด้วยได้แก่ครูผู้สั่งสอนฝันวันศุกร์ทุกคราบจะคลาจรนั้นจะย้อนแก่สัตว์ท่าสในเรือนฝันวันเสาร์ไม่ต้องเดาก็รู้ผลได้แก่ตนผู้ฝันนั้นยากเหมือนในเจ็ดวันฝันมาอย่าแชร์เชือน เร่งรู้เตือนจดจำเป็นตำราอันนี้ก็เป็นบทกร์ความฝันตั้งแต่โบราณกาลมานะครับซึ่งความหมายาตามบทกรนี้ก็คือถ้าฝันคืนวันอาทิตย์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่คนส่วนมากหรือผู้เป็นใหญ่เป็นเจ้านายถ้าฝันคืนวันจันทร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย ได้แก่ญาติและมิตรสหายของผู้ฝันถ้าฝันคืนวันอังคารไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครองของผู้ฝันถ้าฝันคืนวันพุธไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลานถ้าฝันวันพฤหัสคืนวันพฤหัสไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย ได้แก่ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนถ้าฝันคืนวันศุกร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ถ้าฝันคืนวันเสาร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ตัวผู้ฝันเองสําหรับช่วงเวลาที่ฝันเกี่ยวกับความแม่นยำต่างๆนะครับ ฝันเวลากลางวันนะครับไม่จําเป็นจะต้องเชื่อฝันกลางวันคือความฝันที่โยมถือเป็นความจริงได้ต้องฝันเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์อันหนึ่งลาบเป็นของมีค่าหรือเงินทองที่ได้มาโดยไม่คาดฝันหรือค้าขายได้กําไรมากมายอย่างไม่นึกฝันโชคหมายถึงคราวหรือจังหวะซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้นั้นเป็นเกณฑ์แต่ถ้าระมัดระวังตัวดีแล้วก็จะดีได้ฝันเวลาหัวค่ำช่วงเวลาประมาณ6โมงเย็นถึงสี่ทุ่มเป็นฝันที่ไม่อาจเป็นจริงไปได้เพราะว่าท้องไส้ไม่ปกติทำให้ความฝันวุ่นจิตใจวุ่นแต่ถ้าหลับสนิทบางทีก็จริง ฝันตอนดึกช่วงเวลาประมาณ4ี่ทุ่มถึงตีสองเป็นความฝันที่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือ2เดือนแน่ๆฝันยามใกล้รุ่งช่วงเวลาตีสอถึงสว่างเป็นความฝันที่จะเกิดขึ้นเป็นความจริงในเวลา3วันหรือไม่เกิน15วัน สำหรับอิทธิพลตัวเลขกับความฝันความฝันของคนเราที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์หรือสัตว์หรือกับสิ่งของต่างๆตามตำราทํานายฝันส่วนมากที่ให้ความหมายของสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวเลขมักจะมีส่วนใกล้เคียงกันอยู่มากซึ่งอาจจะเกิดจากการสังเกตหรือพิจารณาเอาจากลักษณะรูปร่างหรือจุดเด่นหรือลำดับของอักษร สิ่งของต่างๆเหล่านี้มาเป็นหลักเกณฑ์โดยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มานานหลายชั่วอายุคนแล้วจึงสามารถให้ความเชื่อถือต่อการทดลองเปรียบเทียบในลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงหรือมีส่วนตรงกับเป้าหมายได้เป็นส่วนมากซึ่งสำหรับความฝันนั้นก็จะบ่งบอกหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขหรืออักขระต่างๆนะครับความฝันนิมิตอันน่าอัศจรรย์ความเชื่อในเรื่องของความฝันนั้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลกับชีวิตของปุถุชนอย่างเราๆอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ยังยึดมั่นอยู่กับความเชื่อและขนบที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ความฝันนอกจากจะถูกนำไปตีความหมายเพื่อทำนายทายทักชะตาชีวิตแล้วยังถูกตีความเป็นตัวเลขต่างๆนานา,นาเพื่อใช้เสี่ยงโชคนำมาซึ่งโชคลาภต่างๆเงินทองซึ่งการทำนายความฝันในแต่ตละตำราอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแยกย่อยที่มาที่ไปของศาสตร์ทำนายฝันนั้นๆนะครับ การทำนายความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่การจดจำรายละเอียดของผู้ฝันบางคนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันที่เกิดขึ้นได้อย่างรางเรือนนะครับหรือตื่นขึ้นมาจำได้แต่พอล้มตัวนอนลงก็ลืมความฝันนั้นที่ที่เกิดขึ้นเสียสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนเมื่อตื่นจากความฝันเราควรจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไว้นะครับ อาจจะมีสมุดโน้ตเล็กๆไว้บนหัวเตียงเป็นการบันทึกความฝันการลืมจะนำมาตีความฝันให้ถูกต้องแม่นยำได้นะครับหรือให้ใกล้เคียงได้ได้มากที่สุดนะครับหากเอ่ยถึงความฝันซึ่งความหมายเกี่ยวกับความฝันเหมือนกับนิมิตแต่แท้จริงแล้วระหว่างความฝันและนิมิตนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างมาก นะครับโดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์หรือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคยอธิบายไว้ให้เข้าใจอย่างทองแท้ว่าความฝันคือการเห็นภาพระหว่างการนอนหลับสภาวะจิตจะล่องลอยวูบหายภาพที่เห็นจะเรือนลางไม่ปฏิดประตอ่อบางทีก็วกไปวนมาจนจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับแต่สำหรับนิมิตนั้น เป็นการเห็นภาพในขณะที่จิตมั่นคงนิ่งสงบการเห็นภาพนิมิตจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นสมาธินะครับเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ซึ่งภาพนิมิตที่เกิดขึ้นจะชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเห็นด้วยตาเนื้อส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นนิมิตจึงมักจะเป็นผู้ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาดังตัวอย่างเช่นพระเกจิอาจารย์หลายรูปนะครับพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระวัดป่าต่างๆนะครับซึ่งจะมีนิมิตเกิดขึ้นในการทำสมาธิอันน่าอัศจรรย์ซึ่งในเรื่องของนิมิตนี้สำหรับผู้ตัวกระผมเองนั้นก็สมัยที่ได้บวชเป็นพระวัดป่านะครับซึ่งบวชหนึ่งพรรษาที่ผ่านมาได้นั่งสมาธิก็ได้สัมผัส ในเรื่องเกี่ยวกับนิมิตต่างๆขึ้นนะครับซึ่งในการนั่งสมาธินั้นจิตรเรานิ่งสงบนะครับจะเกิดภาพนิมิตเกิดขึ้นเบื้องหน้านะครับเหมือนเรานั่งดูภาพยนตร์หรือทีวีต่างๆจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้านะครับและเราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับร,รับรู้เรื่องราวนั้นที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านั้นเลยในขณะที่หลับตานั่งสมาธิอยู่นะครับ สำหรับนิมิตนั้นจากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนั้นเมื่อออกจากสมาธิแล้วภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตจริงก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆหลายท่านก็ ตือนไว้ว่าอย่าไปหลงนิมิตนั้นนะครับเพราะว่านิมิตนั้นมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะครับสําหรับเรื่องนี้นะครับสําหรับคาถานิมิตฝันดีนะครับมีดังนี้นะครับพุทธังนิมิตตังธรรมังนิมิตตังสังขังนิมิตตังนะโมพุทธายะนะครับ คาถาบทนี้ใช้สวดก่อนนอนบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะช่วยให้หลับสบายนอนฝันดีพูดผีปีศาจและเรื่องร้ายจะไม่กล้ำกายในความฝันนะครับก็เป็นคาถานิมิตฝันดีนะครับอีกหนึ่งคาถานะครับซึ่งเป็นคาถาขอโชคลาภจากความฝันนะครับโอมอิทธิฤทธิพุทธานิมิตตัง ทิสาวานะตังท่องคาถาบนนี้หลังจากส่วนบนไหว้พระก่อนนอนแล้วกราบบนหมอน3ครั้งท่านมีดวงชะตาที่อยู่ในเกณฑ์ได้โชคลาบจะเกิดนิมิตหรือความฝันที่บอกใบ้เพื่อน,นำไปสู่ลาบผลเงินทองและในความฝันจะพบแต่เรื่องดีๆเป็นมงคลนะครับก็ฝากคาถาไว้สองบทนะครับสำหรับท่านผู้ต้องการ โชคลาภหรือว่าต้องการฝันดีในคืนนั้นๆน,น,นะครับ